ชาวบ้านแห่ขอโชคศาลตาจันดียายสี ส่องเลขน้ำมนต์เห็นชัดๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดพลายชุมพลอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้ไปขอเลขเด็ด ศาลตาจันดีกับยายสีนะคะ ซึ่งอยู่ที่ภายในวัดพลายชุมพลนะคะ อยู่ที่บ้านหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะคะ ในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักนะคะ แล้วก็มาส่อง อ่างน้ำมนต์ ซึ่งอ่างน้ำมนต์ของศาลตาจันดีกับยายสีนี่นะคะ ให้โชคให้ลาภคนมาเยอะแล้วนะคะ ถูกหลายงวดติดกันนะคะ ซึ่งเป็นประจำนะคะ ใกล้วันหวยออกนะคะ ชาวบ้านก็จะนำทั้งอาหารข้าวหวานผลไม้หมากพลูแล้วก็พวงมาลัย มาถวาย ที่ศาลตาจันดีกับยายสีนะคะ จุดมุ่งหมายเดียวนั่นก็คือขอโชคขอลาภนะคะ โดยชาวบ้านนะคะจะส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่างวดนี้เขาเห็นเลขนี้นะคะ เลขศูนย์เลขสามเลขหกเลขเก้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขศูนย์เลขสามเลขหกเลขเก้านะคะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเลขอ่างน้ำมนต์ของศาลตาจันดีกับยายสีนี่นะคะ ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดนะคะ ก็ มีทั้งคนมาขอโชคแล้วก็คนมาแก้บนนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ